ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาว Facebook เรียวแล้ว แฟน YouTube ช่องไพศาลนครอินดี้ ก็ถือสวัสดีปีใหม่นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีคลิปทำให้ชม นะครับ ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรดีนะครับ อันนี้ก็คือ สั่งของจาก Lazada นะครับ ในราคาโปรโมชั่นส่วนลด นะครับ เรามาดูกันว่าที่ส่วนลดนี้คือเป็นอะไร เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ครับ มาชมกันต่อครับ นี่ครับสิ่งที่ ผมสั่งมาก็คือ ปั๊มน้ำไดโว่นะครับ เป็นไดโว่ดูดน้ำนะครับ นี่ครับ นะครับ จะเอาไปดูดน้ำเพื่อรดน้ำนะครับ เป็นระบบ ไฟ DC 12 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์ แล้วแต่เราจะไปเลือกปรับครับ นี่ครับ ก็อยากได้มานานแล้วครับ เอาไว้ไปใช้รดน้ำนี่ครับ นี่ครับ รอคอยมานานแสนนานครับ ได้มาแล้วครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ ก็คือ จะใช้กับแบตเตอรี่แบบนี้เลยครับ เอาไปรดน้ำนะครับ จะต้องรอดูนะครับว่า ความคงทนแล้วก็แรงฉีดน้ำว่ามันจะ อันนี้ขนาดไหนครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็บอกปั๊มน้ำคุณภาพสูงนะครับ นะครับ นี่แหละ จะได้เอาไปรดน้ำที่สวนประมาณนี้นะครับ